ให้คนไทย คนไทยใหญ่ ลูกหลานคนไทยใหญ่ที่ไม่รู้ความจริงได้ทราบกันต่อไปว่าเราเดินหน้าเจรจาประสานงานต่อทุกประเทศที่พร้อมจะให้เราไปบอกเล่าว่าเราจับปืนต่อสู้เพื่อสิ่งไหน ที่มาความรู้สึกความในใจพลโทเจ้ายอดศึกผู้นำสภากอบกู้รัฐฉาน พม่าและโลกไม่เข้าใจและพม่ากลัวอะไรในตัวเจ้ายอดศึก พม่ากลัวข้อที่1เจ้ายอดศึกจะสะสมกองกำลังทหารที่มีจำนวนมากขึ้นเป็นหลักหมื่นในปัจจุบัน ข้อที่2พม่ากลัวเจ้ายอดศึกได้ใจประชาชนและกลัวจะรวบรวมคนไทยใหญ่ได้ ด้วยเหตุนี้ทาง RCSSA หรือเจ้ายอดศึกจึงต้องทำงานสองด้านควบคู่กัน 1. เจรจา NCA 2. ตั้งรับและสู้รบทุกครั้งที่มีการบุกรุกหรือโจมตีทาง RCSSA ไม่เคยยอมแม้พม่าจะให้ถอยออกจากรัฐฉานไม่ว่าจะเป็นทางใต้หรือตอนเหนือเราก็ไม่เคยถอยเพราะเราอยู่มาตั้งแต่สมัยปี 2006 คนไทยใหญ่ก็รู้ดีและเข้าใจดีในรัฐฉานในเวลานั้นปี 2006 มีกลุ่ม RCSSA เท่านั้นที่ตั้งอยู่และสู้รบกับพม่าโดยกลุ่มอื่นไม่มีในขนาดพม่าได้ฆ่าข่มเหงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนไทยใหญ่เมื่อปี 196 และ 197 ได้ฆ่าคนไทยใหญ่ตายไปเป็นจำนวนมหาศาลและมากมายไม่เห็นมีใครออกข่าวไม่เห็นมีใครประนามพม่ามีแต่คนไทยใหญ่บางกลุ่มหรือบางคนที่ไม่เข้าใจมาประนามด่าว่าเรายอดศึกหัวร้อนยอดศึกเป็นผู้นำที่ทำลายล้างบ้านเมืองให้เสียหายแต่กลับกันไม่มีใครด่าว่าพม่าว่าหัวร้อนหัวไข้พม่าเผาบ้านเผาเมืองทำลายสร้างความเสียหายสร้างความลำบากให้กับคนไทยใหญ่ไม่เห็นมีใครต่อว่าตราบจนถึงวันนี้ตรงนี้ก็บ่งบอกถึงการเข้าใจและการมีน้ำใจของคนไทยใหญ่เองที่มองเรายอดศึกและ RCSSA แบบไม่เข้าใจเสียมากกว่าวันนี้ลองมาวิเคราะห์ดูว่าโลกให้ความสำคัญกับกองกำลังทุกกลุ่มที่อยู่ในไทยใหญ่รวมถึง RCSSA ว่าเขาให้ความสำคัญและมองเห็นแต่ละกลุ่มเป็นอย่างไรโลกปัจจุบันและนานาชาติมองเห็นเป็นแค่คนค้าขายและค้ายาเสพติดโลกไม่เคยมองเห็นหรือให้ความสำคัญเลยว่ากองกำลังที่จับอาวุธลุกขึ้นมาต่อสู้ เรียกร้องนั้นโดยเฉพาะกลุ่ม RCSSA เราก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเรียกร้องสิทธิส่วนที่ตนถูกโกงไปเมื่อปี 1947 นั้นเลย ตั้งแต่ผมยอดศึกได้ทำสัญญา NCA หยุดยิงกับทหารพม่าตัวผมเองได้พบปะ ผู้นำ ต่างประเทศหลายหลายประเทศรวมทั้งสถานทูตทุกที่รวมทั้ง UN ได้ไปอธิบายให้ ฟัง ว่าเหตุใด RCSSA ได้ลุกขึ้นมาจับอาวุธจับปืนต่อสู้กับทหารพม่า จนผมสามารถอธิบายให้บุคคลที่เป็นทั้งทูตและ UN ได้เข้าใจและ มีความรู้สึกเป็นผลดีต่อคนไทยใหญ่และกองทัพ RCSSA คนต่างประเทศรวมถึง UN ให้ความสำคัญ โลกนี้ ไม่ได้มีเราเฉพาะกลุ่ม RCSSA ที่จับปืนต่อสู้ บนโลกใบนี้มีถึง 100 กลุ่มที่เรียกร้องและลุกขึ้นสู้กับรัฐบาลของแต่ละประเทศบนโลกใบนี้ โลกใบนี้ก็รู้ UN ก็ทราบ เพราะฉะนั้นผมต้องลุกขึ้นมาแก้ไขข้อกล่าวหาที่ว่าผมยอดศึกเป็นลูกน้องขุนสารวมทั้งคนไทยและประเทศไทยด้วยว่าผมไม่ได้เป็นลูกน้องขุนสาก็ไม่มีใครเชื่อเลยแต่ก็ดีที่นักข่าวและเขาเหล่านั้นค้นหาประวัติจนเจอความจริงว่าตัวตนผมแท้ที่จริงแล้วผมเองได้ทำงานกับท่านผู้นำที่ชื่อเจ้ากอนเจิงในประเทศไทยมาเป็นเวลายาวนาน ตรงนี้ทำให้นักข่าวและคนไทยนานาประเทศได้รู้ว่าผมไม่ได้เป็นลูกน้องขุนสาที่ค้ายาบ้าขายยาเสพติดพอรู้ว่าผมไม่ใช่เลยเกิดการยอมรับและเชื่อถือมาตราบทุกวันนี้ ในขนาดโลกจะเป็นนะเอเชียตะวันออกและตะวันตกไม่มีใครรู้ความจริงปัจจุบันได้รู้ได้เข้าใจมากขึ้นว่าเรายอดศึกนี้เป็นคนที่ทำเพื่อชาติ คนไทยใหญ่อย่างแท้จริงไม่ใช่ตั้งกองกำลังจับอาวุธมาค้ายาบ้าสร้างความร่ำรวยให้กับ ตนเหมือนขุนสาก็เกิดการนับถือให้เกียรติและก็เริ่มมีการเรียนเชิญเราไปในหลายๆประเทศประเทศที่ 1 อย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ 15 มกราคม -19 2 ประเทศจีน 3 ประเทศลาว และประเทศไทยอีกมากมาย หากไม่มีโควิดกำหนดการที่หลายๆประเทศเรียนเชิญเราไปก็คงไม่ต้องหยุด หากสถานการณ์โควิด -19 เข้าสู่สภาวะปกติกำหนดการที่จะต้องเดินทางไปสู่แต่ละประเทศก็ยังคงดำเนินต่อไปโดยยังมิได้ยกเลิกอันนี้ก็ขอเรียนให้คนไทยคนไทยใหญ่ลูกหลานคนไทยใหญ่ที่ไม่รู้ความจริงได้ทราบกันต่อไปว่าเราเดินหน้าเจรจาประสานงานต่อทุกประเทศที่พร้อมจะให้เราไปบอกเล่าว่าเราจับปืนต่อสู้เพื่อสิ่งไหน เรื่องราวที่ผมกำลังทำอยู่ในขณะนี้และอนาคตของลูกหลานคนไทยใหญ่ผมอยากให้คนไทยใหญ่และคนไทยและนานาประเทศรับรู้และให้การสนับสนุนกับผมว่าสิ่งที่ผมได้ทำอยู่ผมไม่หลับหูหลับตาเสียลงมือทำก่อนลงมือทำผมต้องคิดหน้าคิดหลังคิดให้รอบคอบว่าจะได้ประโยชน์สูงสุดต่อบ้านเมืองหรือคนไทยใหญ่มากหรือน้อยผมได้มาวิเคราะห์ประเมินตรวจสอบประสบการณ์ตรงของผมที่ได้มาจับอาวุธต่อสู้เรียกร้องเอกราชตั้งแต่ปี 1976 เป็นเวลา 42 ปีบางคนก็พูดว่าผมเจ้ายอดศึกเป็นคนหัวร้อนหัวแข็งผมขอบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ผมเป็นคนที่คิดวิเคราะห์ถ้าไม่ใช่ผมจะไม่ยอมถ้าไม่ใช่ไม่ถูกต้องผมก็ไม่ทำถ้าไม่ใช่ผมก็จะยอมรับและแก้ไขทั้งหมดวันนี้ในฐานะผมเป็นแอดมินเจ้าของช่อง In Love Thai Channel จึงขอนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องคนทั่วโลกและรวมถึงคนไทยท่านได้ออกมาแถลงสิ่งที่ท่านคิดว่าท่านทำวันนี้เพื่อชาติและคนไทยใหญ่ไม่ใช่เพื่อการค้าขายยาเสพติดเหมือนที่คนอื่นหรือกลุ่มอื่นได้กระทำอยู่ขอบพระคุณหากเป็นประโยชน์ช่วยกันแชร์ให้การสนับสนุนกองกำลังคนไทยใหญ่ซึ่งเป็นพี่น้องคนไทยด้วยกันขอบคุณทุกท่านครับ